โชคลาบไปส่งมวดแล้วแล้วหวยดาวสามมวดขอครับขอก็เฮาละเมยก็เฮาละเมยนะแดกครับไดกจะเปิดแล้วก็เปิดให้ลูกให้ร้านมากันโคเรกเมืองรับเลยสิบสี่ทุกท่านเด้อแอดได้เดินทางมาที่โคราชเนี่ยเป็นเมืองลับแลนะครับจำขอโชคลาบเมืองปู่แม่ลับแลนะครับปู่เฮานะครับให้เล็กแม่นพอเฮาละเมยจะจ้ะ เมืองรับเลยนะครับเป็นแถวโคราชนะครับแอดจะมาได้บอกว่าอยู่ตรงไหนดอกอ่ะอยู่โคราชแล้วกัน,นครับอ่ะวันนี้จะมาขอโชคลาบแม่บอกให้เล็กแม่นมากเดี๋ยวแม่จะมาขอให้เอฟซี C นะครับแม่แมโคราชจะมาขอให้ F อออเอฟซีจ้าเลิกคุมก่อนจ้า เป็นหวยดาวแล้วหวยอะไรวดเราออกเมื่อ,อคืน 1, 1. 1> หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะข้อ,อเอบมแม่ข้อปูแล้ถามเขาว่าหวยดาวหรือหวยอะไรอย่างเงี้ยครับหวยใหญ่เขาก็ยังไม่รู้เนาะแม่รับเลยเพิ่นให้ตลอดเลยแม่ตรงนี้เพิ่งให้ไปงวดห้าสามอย่างที่เรามาทำเหมือนนั้นแหละครับ ห้าสามตะโกนบอกเลยตะโกนบอกเลยห้าสามห้าสามมันออกหกสามจ้าบอยซื้อเต็มที่เลยแล้วก็หายระตรีไปสี่ห้าตี่ตัวหน้าหรือไปซื้อห้าตีสี่ก็ได้มันออกทั้งสี่ห้าตีทั้งห้าตี่สี่เลยจ้าเห็นไหมตัวหน้าน่ะให้จากนี้ไปหาซื้อนี้ฉันไม่มีตังค์กัน หลังแย่เนาะทียาะมันอะไรครับใช่งูนี่แหละเดี๋ยวทีโคปูกเจอไข่เป็นแม่ลองลึกลองลึกจฉันวิ่งสาดเลยไม่เห็นยังไงนะแม่เป็นงูตัวท่านี่นะงูตัวนี้วิ่งไม่คิดชีวิตเลยเนาะเห็นก็จบเห็นจริงๆเลยแม่เห็นก็เห็นก็เลื้อยเนี่ยเลื้อยตามล่องเนี่ยล่องนั่นะพอเห่ายังไงพอเหานะแม่พอเหานั่นแหละพอเฮานั่นแหละเขาจะไปแหละแบบจะไปเล่นมาหาฉันอย่างเงี้ย ไมาโยกเลี้ยงไข่ก็ยังเห็นไข่เห็นนะไข่อยู่ในรูในตอคเพลินก็มาโยกนะเห็นแล้วโอ้ยบอกววิ่งเป็นเป็นเมืองรับแล่ไหมตรงนี้เป็นยังไงเมืองรับแล่เมืองรับเล่เก่าเมืองรับเล่เก่าอ๋อเป็นป่ามนี่เป็นป่าหมดเลยเนี่ยเป็นรับเล่เก่าอันนี้เขาบอกยังไงเนี่ยมไม่ไม่เข้าใจ มาแล้วปูไปเนี่ยปูยมาแล้วจุดเก้าดอกจุดเก้าดอกลนะูนกน่าจุดเขียนแดงลูกจะได้บอกแม่รับแลเปิดประตูออกมาลูกนะดีลูกผู้ชายคนไหนก็ได้ลูกเอาเลี้ยงหน่อยลูกลูกเป็นดอกเลี้ยงแม่รับแลก็ได้เปิดลูกนะ่าหนังยำข้อเลีกปูเ<บ>มืองรับแลนะครับอ<ด>ุตส<ด>น<ด> แม่รับแลปูเฮานะครับนะครับใช้วิจนยาในการรับชมด้เอฟซีทุกคนทุกท่านะครับสาธุสาธุง่ายง่ายาสากขอพูชาที่ิมีทงายที่อยู่ทุกาตีขอให้เปิดทานเล้อวันนี้ลูกลานได้มา าได้มาแล้วตอนนี้เขาจะเปิดแล้วได้บอกเขาจะเต้นเลยจะได้ถูกไว้เนี่ยทำ้ำวิ่งเนี่ยผ่านี่ยถูกไว้ชั้นใจครับช่วยเหลือหน่อยมาเปิดประตูรับแล,แล,แล้วก็เปิดไว้เลยไม่ต้องปิดครับมาทําให้แล้วครับทวงงานทุกสิ่งทุกอย่างน้นนําแดงน้ําเปล่าคล้วยก็ขึ้นแล้วช่วยเหลือหน่อยขอบุญบาร,รมีหน่อยเออสงสารลูกหลานที่มากันมากัน ประตูก็เปิดแล้วเห็นหมดทุก,ททกอย่างนี่ในหิบก,ก็เห็นในโวก,ก็เห็นที่แม่อยู่กันยังแต่ลําบากนี่แตเห็นหมดเพราะว่าให้ปังๆเลยเขาจะได้ทําบุญเสียมพระในพอให้แม่ทุกๆคนที่เปิดประตูออกมาจะได้ไปอยู่กปกติที่อยากไปอยู่อยากขึ้นสวรรค์กันจะอยู่ที่สบายน้อยอยู่ลำบากมานานหลายปีแล้ว โ <servir. S 2> คตรจงจงปังปังเลยเมย์เลยขอโชคขอลาบขอเปิดวันนี้เลยการจะได้มีเงินค่าเดือนนี้ภายในเดือนนี้ถ้าถูกทุดติดมั่งถูกมั่งลูกก็จะขอให้ บรรดาลูกหลานลูกๆทุกคนทำบุญเลี้ยงพระให้จะได้ไปอยู่กันที่สบายและขอสมบัติเก่าให้ลูกหลานอ๋อพอเฮาเออแออม,อม่ละแับเอ้ยมาศึกษากันได้ดีโอ้โหมีแต่หวยทั้งนั้นเลยเนาะจะมีแต่หวยทำไมทั้งสมุดเอาของแม่รับเลยแหละที่นี่แหละครับเอาเลขที่ป,ปังๆนะครับอ่ะ<ม>ให้มแม่ขัน <ไป S 1> ให้เลยจ้ะ เอาน้ำไม่เลยจ้ะแม่อเ,นะเอาน้าม้เลยม่แมเขีนหนังือกนไม่เป็นนะ่ะห <c oughs> แม่งงูกแม่ม่คนเขียนหรไงทแเมงรังกพ <ผม S 2> อเขียนเขียนให้ก็ได้จ้ะแม่ ข้าวก็อยู่เยอะแล้วโคนแล้วทำไมยังรีบมาเอาเราลงกก็เขาเร่งมาเราอยู่ไกลนี่ยแม่มาจากสุรินทร์แม่อยู่ไกลแบ่งปันลูกหลานให้ได้ค่าน้ำมันมาหาแม่อีกมาหาแม่ลัตแทกับพ่อเฮาจ้ะ อยู่นไม่อยู่ไม่รู้รนะจะพยายามช่วยให้อยู่ด้วยห้ไปสองหางนะลูกนะจะ ่น,นี่ก็ให้สองหางนะลูกนะจ้ะนี่ตัวเก่าข Jamie, เขาลูกนี่ตัวกันลูกนะตัวกันอืมตัวกันลูกตัวเก่งเนี่ยลูกตัวเน้นนะลูกนะสองตัวเนี่ยลูกอืมซาธุกสองตัวเนี่ยลูกเอ้าโควให้เก่งเนี่ยลูกให้ตัดกันได้ดีลูกนะ นี่ของพ่อเฮาลูกหันนี่ของแม่รับแล้ลูกหันสมุดลงไปนี่ครับเอฟซีนะครับนี่ครับสาธุสาธุของพ่อเฮาห้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ดสองกับสิบหกนะเขวี่ยวลาวไปเอาบ้านลูกหน้าเย็นนี้ลูกครับวันวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมลูกจ้าวันอาทิตย์กับอาทิตย์แล้วจ้าหขวยวลาวนี่มีศูนย์นะลุงนะเขวยลาวมีศูนย์มีศูนย์ลูก เวลามีศูนย์เด้อเอฟสีวันจันดีไม่ดีจะเป็นศูนย์ห้าสี่เนี่ยอืมจะซาด <สา S 2> <ห>ูเวลานี้สามตัวเที่ยวเนี้ยซื้อนะสามตัวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูก้งแต่นงวดนี้ไปเลยนี่ถูกมาตีงวดเราจะไม่ลูกไม่ลูกผมผมน,นีมนไม่ยอมเล่นลูกนะผมไม่เล่นแต่ผมให้ครับทางนี้ให้ถูกทุกงวดลูกทางนี้จะให้ถูกทุกงวดลูกนะสามตัวแคปไรช็อคเขียนวทางเด้อครับ ป่วาลาวนี่วันจันทร์แม่รับเลี้กับปู่เฮานะครับแม่รับเล้กับปู่เฮาตาได้ดีลูกนะ,ะปู่จะให้อีกกี่งวดนอตรงนี้เนาะถ้าเอาของไปแล้วจะให้ตลอดที่บ้านหลังนั้นโอ้บ้านแม่ที่บ้านล่างบ้านล่างแม่แมวเนาะครับเพราะพอทำบุญให้แล้วเขาก็จะไปกัน ครับแบบเมืองร่ำรวยก็ให้หมดนะเราก็จะให้พอเหาก็จะไปอยู่นั่นนะที่เคยไปเลี้ยเลยเล่าไปไปเรื่อยเลยไปเรื่อยลูกไปรับโชคบอกลาบเลยไปให้โชคให้ลาบตลอดเนาะจะไปเรื่อยลูกให้ดังไม่ได้ลูกให้ดังไม่ได้เนาะให้เปิดกระนั้นะที่ยวน้อเนี่ก็เปิดประตูใจแล้วลูกเปิดบาน